เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำให้ใช้ครับ ตัวนี้ X-WOLF สามร้อย ซี ซี ครับ สวัสดีครับร้าน ATV จิงโจ้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำรุ่น ATV ที่เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปตัว โฟร์ wheel นะครับ จะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ตัวขับสองนะครับ ชื่อรุ่นเขานะครับ ชื่อรุ่นว่า X-WOLF สามร้อย ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ผมอยากจะแนะนำด้วยลูกค้าใช้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ มันไม่ใหญ่ไม่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายประเภทด้วยนะครับ เป็นตัวขับสองสุดท้ายก่อนที่จะไป โฟร์ wheel ที่บอกนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะพามาดูรายละเอียดรถนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากความกว้างของเขาก่อนดีไหมครับ ความกว้างของเขานะครับ ขนาดนะครับ วงล้อด้านหน้าด้านหน้านะครับหนึ่งเมตรสิบเซนครับ ส่วนความยาวนะครับ จากหน้าไปข้างหลังนะครับ โดยประมาณหนึ่งเมตรเก้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ จากพื้นนะครับถึง handlebar นะครับหนึ่งเมตรสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้รถค่อนข้างจะใหญ่กว่ารุ่นตัว สองร้อยห้าสิบ up ขึ้นมานะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ มีเกียร์ slow ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะรายละเอียดให้ดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ สูบเดียวนะครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะครับผม เป็นเกียร์ ซี วี ที หรือว่าเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ แล้วก็บรรจุของเขานะครับ ถังน้ำมันนะครับ บรรจุ สิบสี่ ลิตรครับ ซึ่งเติมน้ำมันนะครับ เบนซินนะครับ แก๊สโซฮอล์หรือ เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ สามารถเดินทางได้ระยะเป็นเวลาทางไกลได้เลย มาที่เรือนไมล์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น แอล ซี ดี นะครับ เป็น multifunction นะครับ แสดงสถานะครบทุกอย่างเลยครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ สามสีนะครับ เห็นไหมครับ จะมีสี เขียวใช่ไหมครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้วยครับ ขนาดเดินทางนะครับ เป็นชาร์จโทรศัพท์ครับผม ซึ่งเหตุผลที่เขามีหน้าจอหลาย ๆ สีนะครับ เพื่อเวลา ลูกค้าไปขับทางที่มันมีหมอกอะไรนะครับ ที่มันตัดแสงนะครับ ผมเนี่ยสามารถตัดแสงได้อย่างดีเยี่ยมเลยแหละครับผม ถัดมาที่ด้านด้านแฮนด์นะครับ ก็จะเป็นประกับทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม off run นะครับ มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มีแตรให้นะครับ มีไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดเปิดไฟนะครับ ปิดเปิดไฟนะครับ แล้วก็มีไฟสูงครับ ถัดมาด้านขวานะครับ จะเป็นคันเร่งนะครับ ซึ่งคันเร่งนี้ตัวนี้ถือว่าให้มานิ่มมากๆเลยนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าทดรอบอะให้มันนิ่มต่อการขับขี่นะครับผม แล้วก็ระบบเบรกเขานะครับ จะอยู่ด้านบนนี่ครับ เป็นเบรกหน้านะครับ ส่วนเบรกหลังจะอยู่ที่ท่านเท้านี่นะครับ รถ ATV ที่แท้จริงนะครับ เบรกหลังจะอยู่ที่ท่านเท้าหมดเลยนะครับ ถัดมาด้านซ้ายของประกับนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว parking brake นั่นเอง ก็คือตัวล็อกเบรกมือนั่นเองนะครับ ลงมาทางด้านกลางของรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นการใช้เกียร์นะครับ รุ่นนี้นะครับจะพิเศษอย่างหนึ่งจะมีเกียร์ slow อย่างที่บอกไปอย่างต้นคลิปนะครับ เกียร์เดินหน้าก็จะเป็นตัว H นะครับ คือขับขี่ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีเกียร์ว่างตัว neutral ตัวนี้นะครับ ถอยหลังจะเป็น reverse ถอยหลังตัวนี้นะครับ ส่วนเกียร์ slow เนี่ยไว้ใช้ในทางลาดชันนะครับ หรือทางขึ้นภูเขานะครับ จะเป็นการทดรอบนะครับ รอบต่ำในสามของเครื่องยนต์นะครับ เพื่อทำให้ล้อไม่ฟรีครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ winch หน้านั่นเองนะครับ ซึ่ง winch หน้าเนี่ยนะครับ จะใช้งานในป่านะครับ มันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ หรือว่าจะไปใช้ลากนะครับ อเนกประสงค์ทั่วไปก็ได้นะครับ เพราะรุ่นนี้นะครับให้มานะครับ ลากน้ำหนักเคลมมานะครับ ประมาณ แปดร้อยถึง พันหนึ่ง ก็คือว่า หนึ่ง ตันนะครับผมสามารถลากได้เลยนะครับ จะลากตัวเองขึ้นจากโลมนะครับหรือจะช่วยเพื่อนในป่าก็ได้เหมือนกันครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับผมอยากนำเสนอมากเลยก็คือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของเขานั้นเนี่ยครับเป็นของบริษัท Loncin นะครับผมซึ่งผลิตให้กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับลูกค้าไปใช้งานเนี่ยชอบแน่ๆนะครับผมเพราะเป็นแบรนด์ที่ติดตลาดอยู่แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวถัดมาด้านช่วงล่างกันบ้างครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นปีกนกคู่อิสระนะครับแล้วก็โช้คนะครับจะเป็น coil spring น้ำมันนะครับอ่าส่วนระบบเบรกนะครับจะเป็นระบบเบรกดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับเป็นหม้อน้ำนะครับพัดลมไฟฟ้าครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับจุดเด่นเขานะครับคือลุยน้ำลึกได้ก็คือว่านี่นะครับมีท่อ snorkel นะครับอยู่ด้านบนนะครับซึ่งสามารถลุยได้น้ำระดับประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับช่อง snorkel ครับอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็การเก็บงานนะครับเป็นปลั๊กกันน้ำรอบคันเลยครับ มาดูที่ล้อกันบ้างนะครับล้อรุ่นนี้นะครับเป็นล้อแม็กอลูมิเนียมนะครับขอบสิบนิ้วนะครับเป็นยาง all terrain ครับลูกค้าสามารถวิ่งทางดำหรือทางลูกรังก็ได้นะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นยางเรเดียนด้วยนะครับเอาละครับถัดมาที่ชุดสีดีไหมครับชุดสีชุดสี fairing ของเขานี่นะครับผมก็จะเป็นสีเนื้อเดียวกับพลาสติก fairing เลยนะครับซึ่งจะมีโอกาสซีดยากมากเลยนะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น mono โช้คนะครับอยู่ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็ระบบของเขานะครับจะเป็นระบบเพลาขับแล้วนะครับจะเป็นตัวสามร้อยนะครับถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นหัวบอลลากจูงนะครับขนาดสองนิ้วมาตรฐานครับลูกค้าสามารถลากน้ำหนักนะครับได้ถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมเลยครับไฟท้ายด้านหลังเขานะครับค่อนข้างใหญ่นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถมองชัดเจนมากทั้งกลางวันและก็กลางคืนครับไฟหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับซึ่งส่องสว่างทั้งกลางวันและก็กลางคืนได้อย่างดีเลยครับ มาทางด้านซ้ายของรถนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีตัวต่อสปอตไลท์สิบสองโวลต์มาให้ด้วยครับก็คือที่จุดบุหรี่สมัยก่อนนั่นเองครับถัดทางด้านขวานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นที่เก็บของนะครับเวลาเดินทางนะครับสามารถใส่ของสัมภาระได้ครับ มาดูที่เบาะกันบ้างนะครับการเก็บงานเนียนมากเลยครับเวลากดลงไปนะครับรู้สึกว่าวัสดุเขาจะดีเกรดดีมากๆเลยนะครับมาดูด้านท้ายกันครับ ด้านใต้เบาะนะครับจะมีช่องนี้นะครับเก็บใส่สัมภาระเหมือนกันครับเวลาลุยน้ำลุยโคลนนะครับสามารถเก็บของในนี้ได้เลยครับน้ำไม่เปียกแน่นอนครับถัดมาตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีช่อง service นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวกรองอากาศนะครับสามารถเปิดแล้วก็ service ได้ง่ายด้วยครับผม เดี๋ยวมาดู position ท่านั่งกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวสามร้อยซีซีนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หกนะครับหนักประมาณตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับท่านั่งก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับถือว่ามันรถมันดูใหญ่มาก พอดีพอดีคือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่ก็จะใหญ่กว่าพวกสองร้อยห้าสิบซีซีขึ้นมานะครับแล้วก็คนนั่งนะครับนั่งสบายมากเลยนะครับแล้วก็สามารถมีติดกล่องอเนกประสงค์อยู่ข้างหลังได้ด้วยนะครับเราสามารถเป็นตัวพิงหลังได้ด้วยครับประมาณนี้ครับ เอาละครับผมเดี๋ยวมาดู เครื่องยนต์ดีกว่าครับผมเครื่องยนต์จะเป็นยังไงบ้างนะครับดูเสียงเครื่องกันครับอ่าเปิดใจขึ้นมาเลยนะครับสตาร์ทเลย นี่นะครับโอ้โหกำลังเหลือๆมากนะครับเดี๋ยวผมเรียกเครื่องยนต์ให้ดูอีกทีนึง เหลือเฟือครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับคันเร่งนิ่มมากๆนะครับผมเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับเครื่องยนต์ครับคำรามไหมครับเหลือๆครับผมบอกเลยครับว่าเหลือมากๆนะครับแล้วก็จุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งครับคือรุ่นนี้นะครับวงเลี้ยวแคบนะครับซึ่งวงเลี้ยวแคบเนี่ยทำให้เรา control รถได้ง่ายนะครับมันผ่านอุปสรรคเวลาที่มันมีสิ่งกีดขวางนะครับหรืออยู่ในป่าเนี่ยครับมันเลี้ยวง่ายมากๆนะครับเขาเรียกว่าแฮนด์จะนิ่มนะครับครับผมประมาณนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวเจ้า X-WOLF สามร้อย ซี ซี นั่นเองนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ลูกค้าได้ใช้กันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับน่าใช้งานจริงๆนะครับผมไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปเป็นตัวสุดท้ายของก่อนที่จะไป โฟร์ wheel นะครับมาดูราคาของเขากันดีไหมครับราคารุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรุ่นนี้นะครับราคานี้นะครับผมจัดส่งให้ด้วยนะครับผมเป็นโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านนะครับแล้วก็การรับประกันของเขานะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับแบตเตอรี่หกเดือนนะครับแล้วก็ระบบไฟรอบคันนะครับให้สามเดือนนะครับมี part อะไหล่นะครับบริการตลอดอายุการใช้งานนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับสามารถติดกล่องหลังได้ด้วยนะครับหนึ่งร้อยสิบลิตรนะครับเป็นกล่องอเนกประสงค์ครับกันน้ำนะครับกันแดดกันฝนนะครับลูกค้าสามารถใส่ของสัมภาระครับแล้วก็เดินทางนะครับสะดวกสบายมากเลยแหละครับผมทางร้านก็มีบริการนะครับสอบถามกันมาได้เลยครับถ้าสนใจนะครับหรือชอบรุ่นนี้นะครับสั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้าน ATV จิงโจ้ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ